ครับในคลิปวิดีโอนี้ผมจะมาถ่าย R15 คันเร่งไฟฟ้า ให้ชมกันเพิ่มเติมนะครับ แก้มือจาก EP ที่ 1 ที่เสียงพูดไม่ค่อยชัดนะครับ อันนี้ก็จะถ่ายให้ดูแบบชัดๆกันเลยนะครับ นี่ครับ จะเป็นสายไฟฟ้าล้วนจากตรงนี้เลยนะครับ จริงๆมันก็คือ คันเร่งของพวก รถจักรยานไฟฟ้านะครับ การขับ ก็จะคล้ายๆคันเร่งเดิมเลยนะครับ แต่ว่าจะ ค่อนข้างที่จะนุ่มมือนะครับ เหมือนจะนุ่มเกินไปด้วยนะครับ ตรงนี้จะมีโหมดให้ปรับนะครับ อันนี้คือ หมายเลข1นี่ก็คือ ขับใช้งานปกตินะครับ ก็จะบิดคันเร่ง ปกติเหมือนคันเร่งสายนะครับ ส่วนถ้า เราบิดไปปกติแล้ว สับสวิตช์มาที่หมายเลข2ก็จะเป็นการล็อกคันเร่งเลยนะครับ ก็จะล็อกคันเร่งเหมือนพวก BMR 1200 อะไรประมาณนั้นครับ ส่วนหมายเลข3นี่คือ Engine Warm Up นะครับ ก็คือจะเป็นการวอร์มเครื่องตอน สตาร์ทครั้งแรกนะครับ อันนี้คือปุ่มสตาร์ทนะครับ ปกตินะครับ ปุ่มนี้คือถ้าในกรณีที่คันเร่งค้างนะครับ ก็จะกดปุ่มตัวนี้ก็จะปิดคันเร่งให้นะครับ แต่ผมก็ยังไม่เคยเจอนะครับว่าคันเร่งค้างนะครับ จากเท่าที่ใช้มาประมาณ 2 เดือนนะครับ เท่าที่แปลงมา อันนี้เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ การทำงานของมัน อันนี้คือปรับไปที่โหมด1นะครับ ก็จะ บิดคันเร่งได้ปกตินะครับ ก็จะได้ยินเสียงมอเตอร์ทำงานนะครับ เดี๋ยว ให้ดูมอเตอร์นะครับ มอเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ ที่สีขาวๆนี่คือเป็น พูเล่นะครับ ที่จะต่อด้วยสายพานขึ้นไปหามอเตอร์อีกทีนะครับ เดี๋ยวจะ บิดคันเร่งให้ดูนะครับ การทำงานของมัน นี่ครับ ก็จะหมุนเปิดปิด ลิ้นเร่งนะครับ ก็จะหมุนไปตามมือที่เราบิดเลยนะครับ สายไฟขาวๆที่เห็นทางด้านซ้ายนั่นคือ สายไฟที่เอาไว้ตรวจสอบว่าปล่อยคันเร่งแล้ว stopper มันไม่แตะกัน แสดงว่า คันเร่งมันค้างใช่ไหมครับ ตัวกล่องจะปิดลิ้นเร่งให้โดยอัตโนมัตินะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะไม่ค่อยเจอนะครับ ทำ เผื่อไว้เฉยๆนะครับ ส่วน Quick Shifter ที่เป็น Down Shift นะครับ ก็คือเวลาถอนเกียร์นะครับ ก็จะมีเซ็นเซอร์อยู่ตรงนี้นะครับ อยู่ที่คันเกียร์นะครับ เซ็นเซอร์ตัวแรกจะเป็นตัว Quick Shifter เอาไว้ up นะครับ up เกียร์ก็คือจาก 2 3 4 5 6 นะครับ ตัวนี้จะ เวลางัดเกียร์ใช่ไหมครับ ตัวนี้จะดันนะครับ แต่เวลาจะถอนเกียร์เราต้องเหยียบลงใช่ไหมครับ ตัวนี้จะดึงออกนะครับ ประมาณนี้ครับ ก็จะเดี๋ยวผมกดเกียร์ให้ดูนะครับ จะดูที่ลิ้นเร่งนะครับ นี่ครับ มันจะเปิดปิดลิ้นเร่งแบบเร็วๆนะครับ เพื่อให้เครื่องมันเบิ้ล นิดนึงนะครับ เวลาถอนเกียร์มันจะถอนเกียร์ได้นะครับ จาก เกียร์ 6 5 4 3 2 นะครับ ถอนเกียร์ได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้อง บิดคันเร่งหรือว่ากำคลัตช์อะไรเลยนะครับ ตัวนี้มี Engine Warm Up นะครับ เดี๋ยวเปิดให้ดูนะครับ ก็จะ สังเกตที่ พูเล่สีขาวๆนี้นะครับ ประมาณนี้ครับ ได้เดี๋ยวสตาร์ทให้ดูนะครับ ประมาณนี้นะครับ ก็จะเป็น Engine Warm Up ปกติครับ ครับ แล้วก็ไปดูการขี่ใช้งานจริงของคันเร่งไฟฟ้าได้เลยครับ
มาดูกันเลยนะครับว่า Quick Shifter Up Down คืออะไรนะครับ ตัว Quick Shifter ก็คือตัวที่ช่วยเปลี่ยนเกียร์โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์หรือว่า บิดคันเร่งเลยนะครับ ตัว Quick Shifter Up ก็คือเราเปลี่ยนเกียร์ขึ้นจาก 2 3 4 5 6 ได้เลย โดยที่ไม่ต้องกำคลัตช์หรือว่า ปล่อยคันเร่งนะครับ ตัว Quick Shifter Down ก็คือเราสามารถ ถอนเกียร์ลงจาก เกียร์ 6 5 4 3 2 ลงได้เลย โดยที่เราไม่ต้องกำคลัตช์หรือว่าบิดคันเร่งเลยนะครับ ก็ ตัว Quick Shifter Up ก็ ซื้อมาติดตั้งได้เลยนะครับ แต่ถ้าเป็น Quick Shifter Down ตอน down เกียร์ครับมันต้องมีการบิดคันเร่งเล็กน้อยครับ เพื่อให้ชุดเกียร์มันจากออกจากกันครับ ก็เลยจำเป็นต้อง เป็นคันเร่งไฟฟ้าเท่านั้นนะครับ ถึงจะสามารถ downshift ได้นะครับ ตัว up ก็ นี่ครับประมาณนี้ครับ จะสังเกตได้ว่าไม่ได้มีการกำคลัตช์หรือว่าปล่อยคันเร่งเลยนะครับ ส่วน down ก็ เหมือนกันครับ ไม่ได้กำคลัตช์หรือว่าบิดคันเร่งเลยครับ สามารถกดเกียร์ลงได้เลยนะครับ ตัว Quick Shifter Down นี่จะช่วยได้ดีตอนที่เรากำลังจะเบรกนะครับ ก็คือเราจะเบรกไปด้วยพร้อมกับถอนเกียร์ไปด้วยได้เลยโดยที่ไม่ต้องทำอะไรเลยนะครับ ก็จะช่วยให้ มี Engine Brake ในการช่วยเบรกด้วยนะครับ ซึ่งเป็นข้อดีหลักๆของมันเลยนะครับ คันเร่งไฟฟ้านี้ถ้าเป็น R15 เดิมๆมาจากโรงงานจะไม่ได้มีมาให้นะครับ ตัวนี้จะเป็นงานแปลงขึ้นมาเองนะครับ ก็จะช่วยให้ ขับขี่สนุก ขึ้นมาอีกเยอะเลยครับ ถ้าอยากจะล็อกคันเร่งก็ล็อกได้เลยนะครับ ประมาณนี้ครับ มีรถบางรุ่นเท่านั้นนะครับ ที่เดิมๆมาจากโรงงานที่จะมีล็อกคันเร่งนะครับ ส่วนมากจะเป็นตัวใหญ่ๆนะครับ เช่นพวก BM ประมาณนี้ครับ Downshift นี่ก็ แนะนำว่าให้ลงถึงเกียร์2พอนะครับ เพราะว่า R15 เกียร์1กับเกียร์2ค่อนข้างที่จะอัตราทดเยอะครับ นี่ครับ คือจะใช้ Engine Brake ในการช่วยเบรกได้ง่ายมากนะครับ เพราะว่ากดเกียร์ลงได้เลยนะครับ เผื่อมีรถตัดหน้าหรือว่า จะถึงทางโค้งอะไรประมาณนี้ครับ Quick Shifter Down นี่ส่วนใหญ่ก็จะติดมากับตัวพันนะครับ แทบจะทุกรุ่นนะครับ ที่เป็นรุ่นใหม่ๆ แต่ Quick Shift Up นี่คือไปติดเพิ่มได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนที่เป็น รถที่มีคลัตช์นะครับ แต่ถ้าอยาก downshift ด้วยก็ต้องเป็นคันเร่งไฟฟ้าครับ อันนี้คือผม ถอนเกียร์ใส่เกียร์บ่อยๆเพื่อให้ดูนะครับ ขับจริงๆก็จะไม่ได้บ่อยขนาดนี้นะครับ สมมุติเราจะเลี้ยวเราก็ ดาวเกียร์ลงพร้อมกับเบรกได้เลยนะครับ แล้วก็ shift up ได้เลยครับ ขับเหมือนตัวพันเลยนะครับ จะเลี้ยวก็ downshift เพื่อให้มี Engine Brake ช่วยเบรกนะครับ ถ้าเป็นทางตรงยาวๆก็ ถ้าคิดว่าปลอดภัยก็สามารถล็อกคันเร่งไปได้เลยนะครับ ก็จะ ล็อก ก็จะช่วยผ่อนคลายได้นะครับ ก็คือเวลาที่เราเมื่อยมืออะไรประมาณนี้ครับ พอหายเมื่อยแล้วเราก็ กลับมาบิดคันเร่งต่อได้ครับ จะเบรกก็ downshift พร้อมกับ กดเบรกได้เลยนะครับ นะครับ ถ้าจะมีรถตัดหน้าประมาณนี้ก็ downshift ช่วยให้ Engine Brake ช่วยเบรกนะครับ ครับผมก็ประมาณนี้ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ